ครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาเปิดราคาควายโซนบ้านหนองแวงเด้อครับเด้อนะครับ โซนบ้านหนองแวง เดี๋ยววิทย์ภูเขียวนะครับสิให้เบิ่งรอบตัวจักหน้อยนะครับ ประกอบการตัดสินใจครับผมนะครับ ควายแม่ม่านครับผมนะครับ ควายแม่ม่าน เดี๋ยววิทย์ภูเขียวสิให้เบิ่งสถานะจักหน้อยครับผมนะครับ คือตอนนี้นะครับ สถานะของเขานี่ก็ ผสมเก้าเจริญไว้ครับผมนะครับ ผสมเก้าเจริญไว้ คือตัวนี้รับประกันท้องแล้วครับผมนะครับ ตรวจท้องผ่านครับผมนะครับ มีเอกสารแนบเรียบร้อยครับผมนะครับ เอกสารแนบเรียบร้อย มีใบ มี
ผสมเบิ้มครับ
ผสมเบิ้มพันล้านครับผมนะครับ บ่แม่นเก้าเจริญนะครับเด้อนะครับ วิทย์ภูเขียวเว้าผิดครับผมนะครับ มีเอกสาร มีใบ มีหลอดครับผมนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับ ถ้าผู้ใดได้ซื้อขายกันไปแล้ว ก็สามารถตรวจสอบได้เอกสารเฮาได้ครับผมนะครับ รับประกันท้องครับผมนะครับ เอกสารแนบเรียบร้อยครับผม 2 สิเข้า 3 เดือนแล้วครับผมนะครับ แม่นบ่ 3 เดือนแล้วบ่ค่อย 3 เดือนครับผมนะครับ รับประกันท้องครับผมนะครับ ผสมเก้าเบิ้มพันล้านไว้ครับผมนะครับ อ่ะนะครับ ควายลำตัวดียาวนะครับ ช่วงดีลึกหนาครับผมนะครับ ลำตัวยาวให้ลูกดีครับผม สำหรับควายตัวนี้นะครับ ลูกสาวเขาอยู่ในคอกเนี่ย โอ้ย ตัวบักใหญ่ครับผมนะครับ สำหรับควายตัวนี้ให้ลูกเกินตัวครับผมนะครับ ลูกสาวอยู่ในคอกนั่นตัวบักใหญ่ครับผมนะครับ เดี๋ยววิทย์ภูเขียวนะครับ ก็สิไปถ่ายลูกสาวให้เบิ่งอยู่นะครับ เพราะว่าลูกสาวเนี่ยเพิ่นสิบ่ได้ขาย เพิ่นจ่งไว้เป็นแม่บอกว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ ควายตัวนี้ให้ลูกเกินตัว ให้ลูกตัวใหญ่งามครับผมนะครับ หางนี่ก็บ่มีตำหนินะครับเด้อนะครับ หางก็บ่มีตำหนินะครับ วิทย์ภูเขียวตรวจสอบแล้วนะครับ บ่มีตำหนิ รับประกันตำหนิทุกอย่างได้เนาะ
ครับ
รับประกันตำหนิครับผมนะครับ ความสูงนะครับ วิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่ครับผมได้ 135 นะครับ แต่วิทย์ภูเขียวสิตีประกันต่ำๆพอที่ 132 พอนะครับ เพื่อบ่มีปัญหากันครับผมนะครับ เพื่อบ่มีปัญหากัน โอ้ย ควายสายเขาครับผมนะครับ ควายสายเขา ถ้าผู้ใดหาควายเกรดนี่ราคานี่นะครับ ก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้ครับผมนะครับ ควายสายเขา งบหน้าลงจังไดก็ได้ บ่ นี่ครับผมนะครับ ควายสายเขานะครับ ผู้ใดหาควายเกรดนี่ราคานี่นะครับ ก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้ครับผมนะครับ ส่วนเป็นเล็บเป็นหยังนี่ก็บ่มีปัญหาครับผมนะครับ เล็บดีนะครับ เล็บดี ประกันตำหนิทุกอย่างครับผมนะครับ โดยเฉพาะหางเขานี่พัวเลือกงามครับผมนะครับ พัวเลือกงามนะครับ เว้ามาพอสมควรแล้วครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับ สิใส่ราคาพี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณานำกันครับผมนะครับ สำหรับแม่สาวตัวนี้นะครับ ท้องอยู่ 3 เดือน ประกันท้องของเบิ้มพันล้านครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคา 98,000 บาทครับผมนะครับ สำหรับเบอร์วิทย์ภูเขียวก็ 0956491180 ครับผมนะครับ ถ้าผู้ใดเห็นสินค้าเฮาแล้วนะครับ ก็สามารถทักมาวิทย์ภูเขียวได้เด้อครับเด้อนะครับ ผู้ใดหาควายเกรดนี้ราคานี้ครับผมนะครับ แม่นความสูงเขาสิบ่หลายนะครับ แต่เขาเป็นควายอ่างลึกยาวนะครับ ยาวลำโตดีช่วงดีนะครับ โดยเฉพาะหางนี่เป็นพวงงามครับผมนะครับ พวงงาม พร้อมรับประกันท้องของเบิ้มพันล้านครับผมนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวขอฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ เอาไป จูงเข้าคอกอ้ายบัดนี้
ครับ ครับ
โอ้ย ลำโตดีครับผมนะครับ ผิวดี
ไป ไป